นางหญิงชั้นต่ำ หยกชิ้นนี้ทั้งรูปทรงและฝีมือไม่ใช่ของแคว้นเราต้องเป็นหลักฐานที่เจ้าสมคบกับศัตรู
ข้าไม่ได้ทำ
เจ้ายังกล้าปฏิเสธอีกได้ เช่นนั้นข้าจะขอกำจัดภัยของแผ่นดินจับหญิงชั้นต่ำผู้นี้ถอดเสื้อผ้าให้หมด นี่ นี่ เฮ้ยย่า ย่า เฮ้ย อ้อ ฮะอ้ออ้อ เฮ้ย เออ
นี่หยุนเจิงอดทนไว้นะข้ามาช่วยแล้ว
เออ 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 เออ
ตามไปเร็วอย่าให้แม่ทัพสองคนนั้นหนีไปได้
ขอรับ
หยุนเจิงกองทัพฉู่ตามมาแล้วเจ้าซ่อนตัวซะ
แล้วเจ้าล่ะ
แขนขวาข้าเจ็บถือดาบไม่ไหวแล้วอีกครู่ไม่ว่าเจ้าจะเห็นหรือได้ยินอะไรก็ห้ามส่งเสียง
ตรงนั้น
ซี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  ซีซี
เฮ้ย
ไม่นะ ซีซี ซีซี ข้าเนี่ยหยวนเจิงสาบานต่อฟ้าว่าจะแต่งขบวนเจ้าสาวสิบลี้เพื่อแต่งงานกับหลินซีซี
สีหน้าคุณหนูดีขึ้นมากแล้ว เพียงแขนขวานี่สิหมอหลวงตรวจตั้งหลายคนก็ยังไม่หาย
แม่ทัพเนี่ยส่งของมั่นมากมายห้องคุณหนูเก็บไม่หมดแล้ว
จริงด้วยได้ยินว่าแม่ทัพขอพระราชทานสมรสอีกสักครู่ท่านแม่ทัพก็คงจะกลับมาแล้ว
เมื่อครึ่งเดือนก่อนคุณหนูบุกเดี่ยวเข้าไปช่วยชีวิตท่านแม่ทัพได้หลังแต่งงานแม่ทัพนี่จะต้องรักคุณหนูมากแน่ๆ
ซีซี ข้าจะแนะนำคนผู้หนึ่งนางชื่อหยุนเหนียง หญิงที่ข้าจะแต่งเป็นภรรยา
เจ้าว่านางเป็นใครนะ
นางชื่อหยุนเหนียงพบครั้งแรกก็อยากแต่งกับนาง เรารักกันดี อีกสามวันข้าจะจัดพิธีแต่งกับนาง
รักกันดีอย่างนั้นเหรอพบครั้งแรกก็แต่งเลยฉะนั้นแล้วข้าล่ะ
หลินซีซีเดี๋ยวนี้เจ้ามีฐานะใดถึงกล้าเทียบตัวเองกับหยุนเหนียง
ท่าน
ข้ารบตั้งแต่แปดขวบปกป้องชายแดนให้แดนมังกรมาสิบปีข้าคือแม่ทัพหญิงอันดับหนึ่งแล้วนางล่ะนางมีฐานะใด
ใช่ ยุนเหนียงเป็นหญิงที่ข้าเก็บมาจากสนามรบ แม้นางฐานะต่ำต้อยแต่นางเคยช่วยชีวิตข้า
ครึ่งเดือนก่อนเจ้าตกหลุมพรางกองทัพชูเป็นข้าที่ช่วยเจ้ากลับมา
เจ้าเป็นคนช่วยข้าก็จริงแต่เจ้าก็อย่าลืมว่าตอนนั้นเพราะเลือดเจ้าล่อกองทัพชูมา หากไม่ช่วยข้าเจ้าเองก็หนีไม่รอด
เจ้าว่าอะไรนะ
อีกอย่างตอนนั้นเจ้าถูกจับไปค่ายชูเป็นตัวประกันอยู่นานสามวันสามคืนเต็มๆเลยข้าขอพูดสิ่งที่ไม่น่าฟังหน่อยร่างกายเจ้าถูกย่ำยีไปถึงไหนใครจะไปรู้
สามวันนั้นคือ
คืออะไร ก็แค่สตรีโสโครกที่ถูกย่ำยีจนไม่เหลือค่า เจ้าคิดว่าเจ้าคู่ควรกับตระกูลเนี่ยของข้าเหรอข้าจะไม่รักษาเกียรติของตัวเองได้เหรอ
เกียรติเหรอ บุญคุณช่วยชีวิต สำคัญกว่าเกียรติของเจ้าอีก
แน่นอนอยู่แล้ว ข้าเนี่ยหยวนเจิงแม่ทัพใหญ่แดนมังกรเดี๋ยวนี้มีเพียงสตรีเช่นหยุนเหนียงผู้บริสุทธิ์ไร้มลทินเท่านั้นที่คู่ควรกับข้าจงจำไว้ ความบริสุทธิ์คือสินเดิมที่ดีที่สุดของสตรี
ฐานะของเจ้าได้มาจากผลงานการรบของข้า
พอได้แล้ว เจ้ากล้าพูดว่ามาจากผลงานเจ้าแต่เจ้าถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดีแล้วข้าเตือนเจ้าอย่าอาละวาดไร้เหตุผลหากเจ้าต้องการแต่งกับข้าใช่ว่าจะทำไม่ได้เจ้าเข้าจวนแม่ทัพได้เป็นนางบำเรอของข้ายังไงล่ะ
เจ้าจะให้ยอดแม่ทัพหญิงแดนมังกรเป็นนางบำเรอเหรอ
อย่าพูดถึงแม่ทัพหญิงอีกเลยนั่นมันเป็นอดีตไปแล้วดูตัวเจ้าตอนนี้สิมือขวาใช้ไม่ได้วรยุทธ์ก็สูญสิ้นเดี๋ยวนี้ข้าเนี่ยหยวนเจิงคือแม่ทัพผู้เดียวของแดนมังกรแต่เจ้าหลินซีซีก็คือคนไร้ค่า เอาละ เห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตของเราเมื่อเจ้าได้เป็นนางบำเรอแล้วจะให้เจ้ามีลูกสักคนสองคนจะได้มีคนดูแลตอนแก่ ทำไมไม่เต็มใจหรือได้อย่าได้มาเสียใจทีหลังสายเลือดข้าไม่ใช่ใครก็มีสิทธิ์อุ้มท้องได้นะ ยุนเหนียง ไม่ต้องห่วง มีเพียงลูกของเจ้าถึงเป็นทายาทของข้า ส่วนลูกของหลินซีซีเป็นเพียงข้ารับใช้ให้ลูกของเราเท่านั้น
คนทรยศไร้หัวใจ
บังอาจ สาวใช้ชั้นต่ำ มีสิทธิ์พูดด้วยเหรอหลินซีซี นี่คือหมารับใช้ที่เจ้าฝึกมาหรือ เจ้าจะทำอะไรบ้าไปแล้วเหรอ
คนของข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์มาด่าว่าแม้ข้าจะถูกเหยียดหยามมากแค่ไหนแต่ศักดิ์ศรีใต้ชุดเกราะข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์มาเหยียบย่ำ
เจ้า
ข้าหลินซีซี ตัดความสัมพันธ์ด้วยดาบนี้ จากนี้ไปข้ากับเจ้าเนี่ยหยวนเจิงไม่เกี่ยวข้องกันอีก
คุณหนูไปกันเถอะเจ้าค่ะ จวนเนี่ยสกปรกเช่นนี้เราอย่าได้เหยียบอีก
หากจากไปก็อย่าเสียใจทีหลัง
ข้าหลินซีซี ไม่มีความแค้น ไร้รักไร้โกรธ ไม่เสียใจต่อเจ้าอีก กงกงโปรดรอก่อน
เอ๊ะ
กราบทูลฝ่าบาทด้วยว่าข้ายินดีแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์อีกสามวันจะแต่งกับอองชู
นางคือคนที่ช่วยข้าแก้พิษราคะ
ท่านอ๋องแม่นางหลินตอบรับสมรสแล้ว
ดีเตรียมขบวนเจ้าสาวสิบลี้อีกสามวันข้าจะแต่งกับแม่ทัพหลิน
จากวันนี้ไปคุณหนูจะเป็นฮองเฮาแคว้นฉู่แล้วดูขบวนแห่วันนี้สิแม้แต่องค์หญิงที่ประสูติจากฝ่าบาทเองก็ไม่ได้เช่นนี้ ในที่สุดคุณหนูก็พ้นทุกข์แล้วเจ้าค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้น
สุนัขเนี่ยหยวนเจิงเจ้าค่ะ
วันนี้คือวันมงคลของข้าแม่ทัพ พวกที่ไม่เกี่ยวหลีกไปให้หมด
ลืมไปเลยวันนี้หยวนเจิงกับชุยหยุนเหนียงก็แต่งวันนี้เช่นกัน
ไม่ได้ยินที่ข้าพูดเมื่อครู่หรือ หลีกไป
เขากล้ามาทำให้คุณหนูพลาดฤกษ์แต่งค่ะ
ไม่ต้องใส่ใจข้าได้รับบัญชาให้แต่งงานไม่ควรใส่อารมณ์ในเวลานี้ให้โอกาสเขาสักครั้งถอยขบวนไปด้านข้างก็พอ
<laughs> หลินซีซี หลินซีซี จะหมายความว่ายังไงฮะเตรียมสินเดิมมาเองจะบังคับให้ข้าแต่งหรือไงเจ้าเหลวไหลสิ้นดีเจ้าทำเช่นนี้ต่อหน้าเจ้าสาวบุกโจรแม่ทัพก่อนงานแต่งเจ้ายังรู้ระเบียบอยู่ไหม
ตายแล้วหลินซีซีไม่ใช่คู่หมั้นของแม่ทัพเนี่ยเหรอ ได้ยินว่านางอยากได้ความชอบที่แนวหน้าจนถูกแคว้นฉู่จับตัวไปสามวันสามคืนความบริสุทธิ์ไม่เหลือแล้ว
แม่ทัพเนี่ยยังเสี่ยงชีวิตไปช่วยนางอีก
ให้นางอยู่ในจวนมีลูกไว้พึ่งพายามแก่นับว่าแม่ทัพเนี่ยเมตตาแล้ว
เป็นแค่นางบำเรอ ยังกล้าคิดว่าเป็นภรรยาเอกลบหลู่ฟ้าดีจริงๆ
แม่ทัพเนี่ยเพราะเจ้าดื้อดึงเอาแต่ใจถึงได้ตกหลุมพรางศัตรูเหตุใดพวกเขาถึงพูดว่าข้าคนที่สร้างผลงาน กลับกลายเป็นคนโง่เง่าล่ะ
เจ้าเพ้อเจ้ออะไร สามวันก่อนคนที่ตัดสัมพันธ์คือเจ้าแล้วเดี๋ยวนี้ที่คลานเข้ามาจวนแม่ทัพเป็นนางบำเรอก็ยังเป็นเจ้า
หลายปีที่ผ่านมา มีเพียงเจ้าที่ตามข้าไม่หยุดขอให้ข้าแต่งกับเจ้าไม่ใช่เจ้างั้นเหรอเนี่ยหยวนเจิง
ซีซีผู้เด็กๆเตะลูกบอลยังไม่เก่งเท่าข้าเลยจะมองข้าผู้เดียวได้หรือไม่
ซีซี บุรุษในสำนักศึกษาทั้งสำอางทั้งยังอ่อนแอแต่ข้าแข็งแกร่งเจ้ารักข้าผู้เดียวได้หรือไม่ ข้าข้าจะปกป้องเจ้าเอง ซีซี ทหารในค่ายซกมกมากทั้งยังไร้มารยาทแต่ข้าฉลาดเฉลียวเจ้าแต่งกับข้าได้หรือไม่ข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี
เจ้าเข้าใจผิดแล้ววันนี้ข้าไม่ได้จะแต่งกับเจ้า
ไม่ได้จะแต่งกับข้าเจ้าลงทุนมากมายเตรียมสินเดิมวางไว้หน้าจวนแม่ทัพของข้ายังเจอปากแข็งว่าไม่ได้มาแต่งกับข้าอีก
ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่วันนี้ข้าเพียงผ่านมาหลีกทางด้วย
อืม หลินซีซี เจ้าเป็นสตรีคนแรกที่เคยเห็นที่ควักเงินตัวเองมาแต่งงานเจ้าต่ำตมเสียจริง ดีเลย ในเมื่อเจ้าปากแข็งว่าไม่ได้มาแต่งกับข้างั้นข้าขอถามเจ้าเจ้าอยากแต่งกับใครเจ้ายังแต่งกับใครได้อีก
อย่างไรก็ไม่ใช่เจ้า
ดีมากเช่นนั้นข้าจะถามพวกเขา หลินซีซีอย่าลืมสิ ข้าเห็นแก่ความสัมพันธ์ในอดีตถึงเก็บเจ้าไว้ ไม่เช่นนั้นชายใดในใต้หล้าจะยอมรับสตรีที่เสื่อมเสียเช่นเจ้า ดูเอา เจ้า อยากแต่งกับนางหรือไม่ เจ้า อยากแต่งกับสตรีไร้ค่าผู้นี้ไหม มีใครหรือไม่ที่อยากแต่งกับสตรีไร้ค่านี่ออกมายืนให้ข้าเห็นชัดๆหน่อยมีหรือไม่ ไม่อะไม่เอา <laughs> เห็นหรือยังดูให้เต็มตาเลยไม่มีใครสักคนอยากแต่งกับเจ้า เจ้าคนฆ่าหมูคนตักอุจจาระยังดูแคลนว่าเจ้าถูกย่ำยีไม่อยากได้เจ้าเจ้าจะไปแต่งกับใครอีกอ๋อข้ารู้แล้วเจ้าคงอยากเจอแต่งกับคนพิการเช่นเจ้าแล้วก็มีลูกพิการกันทั้งบ้านใช่หรือไม่ล่ะ
<laughs> อย่างไรทั้งเพ คุณหนูของข้าบริสุทธิ์ได้แต่งเชื่อมสัมพันธ์เป็นว่าที่ฮองเฮาแคว้นฉู่
<laughs> ฮองเฮาแคว้นชูแต่งเชื่อมสัมพันธ์บริสุทธิ์ผุดพอง จริงเหรอ
แน่นอนคุณหนูข้าคือว่าที่ฮองเฮาแคว้นฉูเจ้าต่างหากไว้ทับเนี่ย ใจดำไรเมตตาลืมบุญคุณเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์
บังอาจเด็กๆ
พวกเจ้าจะทำอะไร
สั่งสอนนางให้รู้จักหน้าที่คนใช้เสียบ้าง
คุณหนูคุณหนูช่วยบ่าวด้วยเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เจ้าหรือที่เคยถือดีเป็นแม่ทัพหลินผู้ยิ่งใหญ่เจ้าเคยเก่งกาจนักไม่ใช่หรือไปช่วยสิเหตุใด ถึงปล่อยให้สาวใช้สุดที่รักตายต่อหน้าต่อตา
เนี่ยหยวนเจิง หากไม่ใช่เพราะช่วยเจ้าข้าคงไม่ต้องเสียวรยุทธ์
เฮ้ย
คุณหนู คุณหนูปล่อยคุณหนูข้าเดี๋ยวนี้นะคุณหนู
เสียงดังเกินไปแล้วหนวกหูจริงตบปากนาง
คุณหนู คุณหนู
เสี่ยวเถาเสี่ยวเถา เนี่ยหยวนเจิงปล่อยเสี่ยวเถาเดี๋ยวนี้นะนางอยู่ข้างข้ามาหลายปีเจ้าก็เห็นนางโตมาทำไมถึงลงมือโหดร้ายกับนาง
ใครใช้ให้นางโกหกไม่หยุดหลินซีซีเจ้าจำไว้ให้ดีเจ้าก็เพียงสตรีชั้นต่ำที่ถูกย่ำยีอ๋องชูคือเชื้อพระวงศ์จะมองเจ้ามีค่าได้ยังไงจะให้เจ้าเป็นฮองเฮาแคว้นชูหรือ
ปล่อยเสี่ยวเถาเดี๋ยวนี้
หลินซีซี จะขอร้องใครก็ต้องมีท่าทีนอบน้อมรู้หรือไม่
นี่หยุนเจิงปล่อยเสี่ยวเถาเถอะเสี่ยวเถาไม่ได้โกหกข้าได้รับพระบัญชาจริงไหมเจ้าถามองครักษ์ข้างหลังก็รู้แล้วอะ
เฮ้ย หลินซีซีเอ๋ย อยากรู้ว่าเจ้าไปหาคนมากมายมาเล่นละครได้ยังไง เจ้าคงไม่คิดว่าทำเช่นนี้จะหลอกข้าได้นะ ข้าประเมินเจ้าต่ำไปจริงๆไม่คิดว่าเจ้าจะทุ่มเทเพียงนี้เพื่อจะข่มหยุนเหนียงข้าว่าเงินที่ข้าเคยให้เจ้าทุกปี คงเอามาใช้จัดฉากสินนะ
ข้าไม่เคยใช้เงินเจ้าสักแดงเพราะสงสารที่เจ้าต้องตรากตรำข้าถึงควักเงินส่วนตัวมาช่วยแถมยังซื้ออาวุธให้เจ้าอีก
ทุ่มเทเสียจริงในเมื่อเจ้าอยากเป็นนางบำเรอขนาดนี้เช่นนั้น วันนี้ข้าจะตามใจเจ้าสินเดิมทั้งหมดนี่ ข้าขอรับไว้แล้วกันเด็กๆยกสินเดิมนางเข้าจวนแม่ทัพให้หมด
ไปสิหลีกไป
นี่หยุนเจิงเจ้าบ้าไปแล้วของพวกนี้คือของส่งตัวที่ฝ่าบาททรงเลือกข้าขอเตือนเจ้าห้ามแตะต้องของพวกนี้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นฝ่าบาทกับองค์ชูไม่ยกโทษให้เจ้าแน่
ไม่ยกโทษให้ข้าหมายความว่ายังไงไม่ใช่เจ้าหรือที่พยายามจะเข้าจวนข้าข้ารับสินเดิมเจ้าแล้วอยากให้เจ้าสมใจแล้วฝ่าบาทกับอ๋องชูทำไมจะไม่ยกโทษให้ข้า
ข้าจะพูดอีกครั้งวันนี้ข้าแต่งกับอ๋องชูไม่ใช่เจ้า
ถึงกับตั้งตัวเป็นฮองเฮาหรือดูท่าเจ้าจะไม่สำนึกสินะอยากให้ข้าหยุดงั้นหรือ ได้เลย แค่วันนี้จะคุกเข่าต่อหน้าทุกคนยอมรับว่าเจ้าเป็นสตรีที่เสื่อมเสียข้าก็จะหยุด
เจ้ามันสารเลว
อ๋อดีเลย <laughs> เช่นนั้นวันนี้ข้าจะเลวให้เจ้าดู ทุกท่าน หลินซีซีผู้นี้ไม่ยอมรับว่าตัวเองไร้ค่าไปแล้วเช่นนั้นข้าก็จำเป็นต้องพิสูจน์ให้เห็นทุกท่านอยากเห็นหรือไม่
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
ดี
เลยอยากเห็น
มาเลย จับหญิงชั้นต่ำถอดผ้าให้หมดให้ดูชัดๆว่ายังบริสุทธิ์อยู่หรือไม่ มันจะดูรู้เรื่องเหรอดูยังไงอ่ะ เฮ้ย สงสัยเอาเลย เขาไม่คิดจะห้ามหน่อยเหรอ ไม่ไม่ห้ามทำไมอ่ะ รอดู
ถอยไป อย่านะ
ทหารชูยังได้เฉยชมพวกเราจะร้องบ้างจะเป็นไรไป นี่มันอะไรอ่ะ
นางหญิงชั้นต่ำ หยกชิ้นนี้ทั้งรูปทรงและฝีมือไม่ใช่ของแคว้นเราต้องเป็นหลักฐานที่เจ้าสมคบกับศัตรู
ข้าไม่ได้ทำ
เจ้ายังกล้าปฏิเสธอีก ข้าไม่แปลกใจที่เจ้าบุกเข้าไปก็ช่วยข้าออกมาได้อย่างง่ายดายเช่นนั้นที่แท้ก็ร่วมมือกับข้าศึกตั้งแต่แรกนี่เอง หญิงชั้นต่ำไม่คู่ควรเลยกับคำว่าหญิงผู้ฉลาดเฉียบแหลม
เหตุใดเจ้าไร้ยางอายตอนที่ช่วยเจ้าข้าทำด้วยใจจริง
ใจจริงบ้าอะไร เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เจ้าจงใจช่วยข้าไว้ก็เพื่อให้ข้ารู้สึกผิดใช่ไหมเพื่อจะได้แต่งกับหญิงไร้ค่าอย่างเจ้าใช่หรือไม่ นี่คือ หลักฐานสมคบคิดกับศัตรู
เจ้าดูให้ดีๆนี่คือหยกที่สืบทอดของแคว้นชู มีเพียงฮองเฮาแคว้นชูที่มีสิทธิ์สวมใส่ หากเจ้าเอาไป เจ้าต้องเสียใจแน่
เสียใจเหรอ เสียใจ หลินซีซี เจ้ากำลังจะตายอยู่แล้วยังจะวางท่าเป็นฮองเฮาแคว้นชูอีกจะหมายความว่าจะถูกย่ำยีอยู่ในค่ายสามวันสามคืนอ๋องชูยังจะยอมให้เจ้าหลอกอีกเหรอทุกท่าน แม่ทัพหญิงแดนมังกรสมคบคิดกับศัตรูหลักฐานก็อยู่ที่นี่แล้ว
โอ๊ยข้ารู้จักหยกชิ้นนี้เป็นของแคว้นฉู่
ไม่แปลกใจที่แม่ทัพเนี่ยแพ้ติดต่อกันนางต้องเป็นคนทรยศจากแคว้นฉู่แน่
แม่ทัพเนี่ยรีบค้นดูว่ามีอะไรอีกไหม
ได้ เช่นนั้นข้าจะขอกำจัดภัยของแผ่นดินจับหญิงชั้นต่ำผู้นี้ถอดเสื้อผ้าให้หมด นี่
ไม่มีจุดรักษาพรหมจรรย์
ยังไร้ยางอายไร้ค่าสิ้นดี
ทุกคนต่างก็รู้ดีสตรีที่ไม่มีจุดนั้นก็แปลว่าไม่บริสุทธิ์ เจ้าจะอธิบายเรื่องนี้เช่นไรหลินซีซี เจ้านี่มันต่ำตมยิ่งกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก
แม่ทัพพูดถูกทุกอย่างนางมันคนไม่มีใครเอา
ดูรูปร่างของนางสิยิ่งกว่านางโลมซิอีก
นี่หยวนเจิง ดูถูกข้าจนพอใจหรือยังให้ข้าไปได้หรือยัง
ไปเลย
速会前尘那一刻，才能逃出因果。又一次擦肩过，
จะไปก็ได้
隔着千年做长梦，空心
แต่เจ้าต้องคุกเข่าต่อหน้าทุกคนคำนับให้หยุนเหนียงสามครั้งและยอมแต่งเข้าจวนแม่ทัพเป็นนางบำเรอของข้า
速会遇上那一刻，再将一手紧握，
ไม่งั้นข้าจะส่งเจ้าคนทรยศเข้ากรมพิพากษาให้รับโทษ
一滴泪皆花落。
อาเจิงเขาปล่อยไปเถอะ
长久是自若是错，
คนมากมายมองอยู่แม่นางหลินเสียหน้าแน่
就负命定的
กลับเข้าจวนก่อนเถอะ กฎระเบียบ ค่อยว่ากันวันหลังก็ได้
หยุนเหนียง เจ้าจิตใจดีเช่นนี้คิดแทนผู้อื่นตลอด รู้ไหมว่านางชั้นต่ำนี่วันนี้เกือบได้เข้าจวนแม่ทัพก่อนเจ้าแล้ว นางเหยียบเจ้าเช่นนี้เจ้ายังพูดแทนนางอีก
งั้นก็ได้ แม่นางหลินอาเจิงต้องการเช่นนี้ข้าก็ช่วยไม่ได้รบกวนแม่นาง คุกเข่าให้ข้านะ
ได้ยินหรือยังยังไม่รีบคุกเข่าให้หยุนเหนียงอีก ประเดี๋ยวนี้เลยทันที
เนี่ยหยวนเจิงข้าจะพูดอีกเป็นครั้งสุดท้ายข้าคือฮองเฮาแคว้นฉูที่มาแต่งงานเชื่อไมตรีและชุยหยุนเหนียงคู่ควรให้ข้าคุกเข่าให้เหรอ
นี่ ข้าบอกว่านางคู่ควรนางก็คู่ควรคุกเข่าเดี๋ยวนี้
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
กบฏหลินซีซียังไม่รีบคุกเข่าอีก
ไม่มีวัน
นี่ จะคุกเข่าหรือไม่
ไม่มีวัน
เจ้า
แม่นางหลินเจ้าเป็นเพียงหญิงบำเรอแต่ข้าเป็นฮูหยิน ต่อไปจะต้องคุกเข่าให้ข้าตลอด
ข้าคือยอดแม่ทัพหญิงแดนมังกร แม้สูญเสียวรยุทธ์เพื่อช่วยเนี่ยหยวนเจิงแต่ร่างกายยังแข็งแรง จะให้ข้าก้มหัวต่อเชลยเช่นเจ้าอย่างนั้นน่ะเหรอ ข้าเป็นฮองเฮาแคว้นฉู จะให้ข้าไปเป็นนางบำเรอแม่ทัพอ่อนแอขี้ขลาดเช่นเจ้าจะเป็นไปได้ยังไงถามตัวเองหน่อยสิ
เจ้าอยากตายหรือเฮ้ย
是谁笑我人如霜，心如墨？
เจ้าฟังให้ดีเจ็บตัวเพื่อข้าก็ถือว่าเป็นบุญของเจ้าแล้วดูท่าทางแขนข้างนี้คงไม่อยากได้แล้วล่ะสิได้เลย
是谁叹我一生人离合？
งั้นวันนี้ข้าจะ
长路漫漫长漂泊，月萧瑟，
ช่วยเจ้าตัดมันทิ้งเอง
อย่านะ
ข้าถามเป็นครั้งสุดท้าย
风又起。
จะคุกเข่าหรือไม่
ข้า
我笑青山依旧，风雨捉不透。
ยอม ตาย
ทหาร
เอ้านางตายแล้วเหรอ
ตายก็สะสมแล้ว
ท่านพี่ คนตายไปแล้วยังจะสนใจทำไม
หยุนเหนียง เจ้าไม่รู้เรื่องเลยนางนี่สมคบกับศัตรูต้องโดนประหาร ข้าจะพานางไปกรมพิพากษาให้ถูกลงโทษทรมานให้สาสมถึงจะสะใจข้า เราไปกันเถอะ ลากนางชั้นต่ำตามเราไปด้วย <laughs>
วันนี้เป็นวันแต่งของข้า ใครกันมาส่งเสียงกับกระทึก
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep.